นี่นะคะเพื่อนๆก็ขึ้นแล้วนะคะ ตัวแป้งมันขึ้นได้เต็มที่แล้วแหละ ตัดแป้งได้เท่ากันนะคะจะนึ่งนะคะจะทำเป็นขนมปังนึ่งนะคะ ก็เอาแว่นตา ก็ที่ทิพย์ไม่มีตัวกิ้งเนาะที่ทิพย์เอานี้กิ้งนะ <laughs> เพื่อนๆก็อันนี้มันเป็นพลาสติกนะคะถ้ามันเป็นอย่างอื่นก็อย่าเอา มานั่นนะคะ โอ้ย กิ้งให้มันแบนนิดนึงจะใส่ขนมปัง จริงๆแล้วไม่กิ้งก็ได้ นี่นะคะทำอย่างนี้เสร็จแล้วที่ทิพย์ก็จะหั่นไส้กรอกนะคะ หั่นไส้กรอก หั่นนิดนึง จะไม่ หั่นสัก4ชิ้นพอ จะไม่เอาหลายชิ้นนะคะเพราะว่าแผ่นแป้งที่รองมันจะแล้วก็เสร็จแล้วก็เราก็จะเอามาชนกันอย่างนี้นะคะ โอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึง ไส้กรอกมันเล็กนะคะเพื่อนๆ ซึ่ง มันจะเอาไก่กันไม่ได้เลย ที่ก็จะเอามาไก่กันอย่างนี้นะคะ ต้องให้ไส้กรอกมันขาดจากกันนะคะเพื่อนๆตัวนี้ก็จะพลิกขึ้นมานะคะ ที่ทิพย์ทำแค่4อันนะคะ พลิกขึ้นมาอย่างนี้นะคะ จะขลุกขลักนิดนึงนะคะเพราะว่า ไม่มีนวลแป้งนะคะพี่ทิพย์ <laughs> ไม่ได้เอานวลแป้งมาแล้วเราก็จะใส่ไปบนไอ้ อะไรนะ ที่รองอะ สำหรับนึ่งนะ แผ่นรองนะคะยังไม่ได้เอาออกมานะคะ เดี๋ยวที่ทิพย์ทำเสร็จจะถ่ายให้ดูอีกทีเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆก็ประมาณนี้เนาะ <laughs> ทำมั่วๆนะคะ ก็ เดี๋ยวจะนึ่งนะคะนึ่งสุกแล้วก็จะเอามาให้ดูนะคะ ตอนนี้นึ่งอยู่ถ่ายไม่ได้เพราะว่า ควันมันขึ้นแรงเนาะ นึ่งกระทะไฟฟ้าของพี่ทิพย์นี่แหละ อันนี้เหลืออยู่มันใส่ไม่หมดก็นึ่งทีหลังนะคะ ตอนนี้ปิดอะไรไม่ได้เพราะว่า เอาผ้าขาวบางปิดไม่ได้ไปใส่ซอสไว้เลย นี่นะคะเพื่อนๆก็นึ่งออกมาแล้วนะคะหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่านะคะเดี๋ยวขอชิมก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะไปให้เขาชิมด้วยคนข้างล่างเขาช่วยชิม เดี๋ยวมาดูกันนะคะนี่นะคะเพื่อนๆพี่ทิพย์ก็นึ่งอย่างนี้นะคะ แต่ไอตัวกลมนี่จะเป็นไอหมูหวานนะข้างในแล้วก็ ส่วนตัวอื่นมันจะเป็น อันนี้น่าจะสุกแล้วล่ะ ต้องจิ้มดูว่า มันติดขึ้นมาไหมแป้งโอ้ย แป้งไม่ติดขึ้นมาก็สุกแล้วนะคะ ทีนี้จะปิดไฟแล้วเพราะว่า เอาไปให้ข้างล่างเขาชิมหมดแล้ว แป้งตัวนี้มันเป็นแป้งทำจากพริกทำพิซซ่านะคะเพื่อนๆไม่ได้แป้งขนมปังโดยตรง รสชาติมันก็จะออกเค็มๆแล้วก็ พอใส่เครื่องเข้าไปก็โอเคเลย อร่อยดีเหมือนกันนะคะ ฝากด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะก็ ไม่ได้ทำเองทั้งหมดไม่มีสูตรให้นะคะ ดัดแปลงนะคะ จากการที่ว่าเขา ไม่ทำต่อแล้วเราเอามาทำต่อเนาะ เพราะไม่ได้ดูสูตรเขานะคะ แต่เป็นสูตร แปลกๆอะ่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ